สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา vlog กับ One Day with Me หนึ่งวันในวันหยุดของเรานะคะ มาดูกันว่าเราทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มเช้ามาด้วยการขึ้นรถไปลพบุรีก่อนค่ะ แล้วเราก็ถึงบขสแล้วนะคะ ตอนนี้คือถึงบขสที่ลพบุรี เราหิวข้าวมากก็เลยเลือกที่จะเดินไปเซเว่นข้างหน้า ตอนนี้ก็ถึงเซเว่นแล้วนะคะ ซึ่งเราก็เดินไปเรื่อยๆ อย่างแรกเลยก็คิดว่าเออกินอะไรดี นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เราไม่สบายค่ะ เราก็เลยต้องไปซื้อน้ำแล้วก็ซื้อข้าว เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อข้าวมาแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวมาจากบ้านนะคะ เพราะว่าตื่นสายแล้วก็รีบด้วยค่ะ นี่ก็คือน้ำแน่นอนว่าเขาไม่ได้จ่ายแต่ว่าหนูชอบกินคิตตันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จ่ายตังค์เสร็จแล้วได้ของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สายแล้วเราต้องขึ้นวินไปที่หลังมอราชภัฏกันค่ะ คุณลุงก็ขับไปเรื่อยๆ คุณลุงคนขับวินคือขับซิ่งมากค่ะ ดูจากสภาพผมที่กระเซิงขนาดนี้ และเดี๋ยวเราก็จะไปถึงหน้ามอกันแล้วนะคะ
ตอนนี้นะ
เราก็มาถึงหลังมอกันแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเข้าไปข้ามไปฝั่งมอค่ะ แล้วก็จะเดินไปตึกกันนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็กำลัง
จะเดินไปตึกกันนะคะ แล้วก็ระหว่างทางคือเราแทบจะไม่ได้ดูคนรอบข้างเลยค่ะ จนแบบมีเพื่อนเรียก แล้วก็เลยแวะนั่งกับเพื่อนก่อน เพราะยังไม่ถึงเวลาเรียนนะคะทุกคน และเราก็มากินข้าวเช้ากันเลยค่ะ ที่เราซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นะคะ ก็คือแซนด์วิชแฮมชีสนั่นเองค่ะ อันนี้คือเราต้องกินข้าวนะคะ เพราะว่าเราไม่สบายต้องกินยาต่อค่ะ ก็กินต่อไปเรื่อยๆ อร่อยมากค่ะ ลองไปซื้อกันได้นะคะ เซเว่นอีเลฟเว่น หลังจากที่กินแซนด์วิชเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องกินยาต่อแน่นอนคนป่วยอย่างเราในวันหยุดก็ต้องมาเรียนนะคะ ยาที่กินก็คือเป็นยาแบบแก้ลดน้ำมูกนะคะ เพราะว่าเรามีน้ำมูกเยอะมาก แต่ว่าจะสอบแล้วค่ะ เราก็ต้องมาเรียนด้วย แม้จะไม่สบายก็ตาม ตอนนี้นะคะ ใกล้ถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว เราก็เลยกำลังที่จะเดินไปตึกมนุษยศาสตร์กันนะคะ แล้วเราก็เจอเพื่อนๆของเราด้วยสองคน เป็นเพื่อนในห้องเราเองค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาถึงหน้าตึกที่เราจะขึ้นไปเรียนกันแล้วนะคะ เป็นตึกใหม่ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ แล้วก็กำลังขึ้นลิฟต์ไปเรียนกันเลยค่ะ และชั้นที่เรากำลังจะไปเรียนก็คือ ชั้นเก้านั่นเอง ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาถึงห้องเรียนของเรากันแล้วนะคะ พอเข้าไปในห้องนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆมารอเรียนกันแล้วนะคะ
中国情况ก็คือหมายถึง
ประเทศจีนโดยสังเขป
ตอนนี้อาจารย์ก็มาถึงแล้วนะคะ
ถูกไหมคะฉีหมาย
แล้วก็จะไปเริ่มบทเรียนกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น part ของการเรียนอยู่นะคะ แล้วก็ นั่งจดชีตตามอาจารย์ไปค่ะ เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับวิชา A-Level ภาษาจีนนะคะ จะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ความรู้ทั่วไป แบบพวกธง ตอนนี้เราก็พักเบรกครึ่งแรกอยู่นะคะ แล้วก็ออกมาเอาเบรกกันค่ะ เบรกวันนี้อาจารย์แพทจัดให้ก็คือ มีนมค่ะ แล้วก็มีซาลาเปาด้วยนะ แต่ว่า เราไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะคะ ก็จะเห็นแต่นมอย่างเดียว แล้วก็มีกล้วยด้วยค่ะ เพื่อนบางคนไม่กินซาลาเปานะคะ มาแวะกินซาลาเปากันค่ะ ซาลาเปาคืออร่อยมาก มีกุนเชียง มี เห็ดหอม แล้วก็มีไส้หมู มีไข่เค็มด้วย คือแบบ จึ้งอร่อย แล้วก็กลับมาเรียนกันต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ครึ่งเช้าในครึ่งหลังค่ะ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวกัน แล้วก็ อาจารย์ให้ทำเป็นข้อสอบนะคะ ทำข้อสอบเสร็จอาจารย์ก็จะเฉลยต่อไปเรื่อยๆ แล้วแบบไปกระทบทวนความรู้ค่ะเรียนครึ่งเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพักเที่ยงกินข้าวกันค่ะ ซึ่งข้าววันนี้ก็คือเป็นสปอนเซอร์จากร้านเรือนคุณย่านะคะ ก็คือร้านของที่ปรึกษาเราเอง ที่ปรึกษาก็คือ อาจารย์ แพทนั่นเองค่ะ วันนี้เมนูที่ได้ก็คือ ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ ซึ่งร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ ไม่เชื่อลองไปตามได้เลยค่ะ พิกัดอยู่ซอยช่าง ช่างกดนะคะข้างเทคนิคค่ะ ค่ะหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลยลงมาข้างล่างไปเซเว่นกันค่ะไปหาอะไรกินกัน
เรื่อยเรียข้าวต้มน้ำไม่เลอะ
เพราะว่ากินข้าวแล้วไม่กินหวานก็สันดานไพร่นะคะ เลยมาหาของหวานกินค่ะ แต่ว่า สิ่งที่ได้ไม่ใช่ของหวานใช่แล้วค่ะ แต่เป็นขนมเลคาราโมโจนะคะ ซึ่งอันนี้คืออร่อยเหมือนกันแบบเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มๆ ลองไปซื้อตามกันได้นะคะ
จาก
พักเที่ยงแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาเรียนกันต่อในครึ่งบ่ายค่ะ ซึ่งครึ่งบ่ายจะเป็นการตะลุยโจทย์มากกว่านะคะ เพราะว่าเนื้อหาเราเรียนจบไปตั้งแต่ครึ่งเช้าแล้วค่ะ อาจารย์จะมีเวลาให้ทำ ช่วงสิบข้อสิบกว่าข้อค่ะ เป็นให้เวลาสิบนาทีแล้วเขาก็จะ เฉลยให้เรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เรียนกันเสร็จแล้ว ซึ่งตอนนี้แบบเวลาประมาณบ่ายสามกว่าแล้วค่ะ แล้วก็ได้ทำการล่ำลาเพื่อนกันไปนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเราจะต้องไปรอแม่ที่บิ๊กซีนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถกำลังจะขึ้นรถดงไปบิ๊กซีกันค่ะ เพราะว่าไปซื้อของมาทำของปัดฉิมกันค่ะ และนี่ก็คือสภาพของคนที่เพิ่งเรียนเสร็จแล้วต้องไปซื้อของต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงหน้าบิ๊กซีแล้วค่ะ กำลังจะเดินเข้าไปในบิ๊กซีกันนะคะ นี่ก็ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่ามันหกโมงเย็นแล้วแม่เรามารับแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินลงสะพานลอยเพื่อไปรอแม่กันนะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะ ช่วงนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เรามางานวันเกิดของน้องก่อนค่ะ แล้วก็มีญาติพี่น้องมาเยอะเลยค่ะ
และเราก็จะมาแนะนำตัวของญาติเราให้รู้จักนะคะ
ก็จะมีทั้งปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอานะคะ และนี่ก็คือคุณป้าเป็นป้าแท้ๆของเราเองค่ะ เป็นพี่สาวของพ่อนะคะ นี่ก็ป้าค่ะ ป้าหมดเลยค่ะในนี้ ก็มีของกินเยอะมากๆเลยค่ะ เราจะพาไปดูของกินกันนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือจะมีหมูย่างนั่นเองค่ะ คือแบบน่าอีทมากค่ะทุกคน มันแบบจุยซี่ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีเฟรนช์ฟรายทอดค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าเรามีไก่ทอด นี่จะเป็นน้ำจิ้ม กินกับหมูย่างค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเครื่องไว้ยำสามกรอบค่ะ แล้วก็มีส้มตำด้วยค่ะ นี่คือพี่ชายของหนูเองค่ะ กำลังจ้วงกันเลย และนี่ก็คือแม่ครัวประจำบ้านของเราค่ะ คือคุณน้านั่นเองนะคะ
แน่นอน
ค่ะ เนื่องจากวันนี้เรามางานวันเกิดนะคะ ก็ต้องมีเค้กอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ ก็ถึงเวลาจุดเป่าเค้กแล้วค่ะ ซึ่งเจ้าของวันเกิด เรียกได้ว่าถือมาขนาดนี้ไม่รู้ก็บ้าแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงของเจ้าของวันเกิดกำลังจะเป่าเค้กนะคะ ก็อธิษฐานไปเอ่ยแบบขอให้เรียนเก่งๆนู่นนี่นั่นอะไรเอ่ยก็ว่าไปนะคะเค้กเสร็จแล้วก็แปลว่างานจบแล้วนะคะ
เป่า
แล้วก็ได้กลับบ้านกันแบบจริงๆแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วแต่ว่าเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่ารอยายมาเปิดประตูให้นะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมเช็ดหน้านะคะ เพราะว่าเราก็แต่งหน้าไปเรียนเหมือนกัน เตรียมไปอาบน้ำกันเลยค่ะ แล้วเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงของการลงสกินแคร์กันต่อเลยค่ะ เพราะว่าก่อนนอนเราก็ต้องรักษาสุขภาพของผิวหน้าด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เราก็จะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ค่ะ ซึ่งจะช่วยบำรุงในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ใช้ดีมากๆค่ะ และต่อกันด้วยทามอยเจอไรเซอร์นะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อของเซราวีค่ะ ยี่ห้อนี้อันนี้จะเป็นแบบเนื้อโลชั่นนะคะ บางเบา ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของหน้าค่ะ แบบให้หน้าไม่เอี๊ยดตื่นมาแล้วแบบหน้าจะใส ใช้ดีมากค่ะ ไปหาตามกันได้นะคะ ถึงเขาจะไม่ได้แล้วก็โฆษณาได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้ใช้จริงแล้วเราก็แบบทาไปให้ทั่วหน้ากันเลยนะคะ จากทาสกินแคร์จบนะคะ แล้วก็เข้าสู่ทางช่วงการนอนได้แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วค่ะ จบแล้วกับ One Day with Me ฝันดีนะคะ